สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel May Tarot นะคะ ก็วันนี้นะคะเมย์ทำหัวข้อที่ว่าของขวัญอะไรนะคะที่จักรวาลจะมอบให้เพื่อนๆในวันคริสต์มาสนี้นะคะ หรือว่าก่อนสิ้นปีปีใหม่นี้นะคะ เพื่อนๆจะได้รับอะไรเป็นของขวัญนะคะ <laughs> วันนี้มีกระดิ่งด้วยนะ เพื่อแบบว่ามันเป็นของขวัญนะเนาะเราก็ต้องดีใจกับมันนะคะ เผลอแป๊บเดียวเนาะสิ้นปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็ค่อนข้างสาหัสสำหรับหลายๆคนเนาะทั่วโลกเลยด้วยซ้ำนะคะ โอเคค่ะก็ ขอให้เนาะทุกคนนะคะ ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆพบเจอแต่ความสุขนะคะ ความสมหวังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ เราไม่ต้องรอให้ถึงปีหน้า หรือว่าไม่ต้องรอที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานาปีหน้านะคะ เราเปลี่ยนตอนนี้เลยดีกว่านะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเมย์ทำ2กองนะ กองที่1 Abundance นะคะ ก็คือ Abundance เนี่ยก็คือความสุข ความสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างทั้งปวงนะคะ ใช้ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ The Wheel of the Year ค่ะ แล้วก็นะคะกองที่2 Big Happy Chance นะคะ ก็คือว่าเป็นเหมือนแบบว่า โอกาสครั้งยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขแบบ ไม่คาดคิดมาก่อนแบบมีความสุขมากๆนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ โอเคค่ะ ชอบกระดิ่งมากเลยค่ะ <laughs> โอเคนะเพื่อนๆหลับตานะคะทำสมาธินะ เพื่อนๆจะเลือกที่ คำของไพ่นะคะ หรือว่าจะเลือกที่หลังกองหลังการ์ดไพ่ก็ได้นะทำสมาธิ 5 วินาทีเรามาดูกันดีกว่าว่า ของขวัญที่เพื่อนๆจะได้รับนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่เข้ามาดูนะ จะได้รับเนี่ยคืออะไรคะ จะเป็นการงาน การเงิน การเรียน หรือว่าความรักก็ได้นะ โอเคค่ะ หลับตานะคะ 5 วินาที ไปที่กองที่1เลยนะคะ เดี๋ยวเอากองที่2แอบไว้ก่อนนะ กองที่1นี่นะคะ ความอบันดันนะคะ ความอบันดัน เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่นะคะ ก็มาดูดีกว่านะคะ 5 ใบนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ ของขวัญอะไรที่จักรวาลจะมอบให้คุณนะคะ ก็คือว่าจะเปิดทั้งหมดดู10 ใบเลยแล้วกันนะ 10 ใบแบบ รวบตึงเลยอะค่ะนะ <laughs> โอเค ก็เป็นข้อความน่ารักน่ารักนะคะ ในวันนี้เนาะ คลิปสั้นๆ โอเค มาดูดีกว่าว่าของขวัญอะไรที่คุณจะได้เซอร์ไพรส์จากจักรวาลนะ 10 ใบค่ะ The High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ คนที่มีเสน่ห์นะคะ คนที่น่าหลงไหล นะ มีเสน่ห์ไม่เหมือนใครดูลึกลับนะคะ โอ้โห มาแล้วนะคะ <laughs> ของขวัญของคุณ ถ้าคุณอยากได้คนรักเก่าหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอยู่ตอนนี้นะคะ มีแนวโน้มสูงที่คุณจะได้นะ เขาคนนั้นนะคะ อาจจะกลับมานะคะ อาจจะกลับมาหาคุณเนี่ย คุณรออยู่เนี่ย จักรวาลก็ส่งเขาคืนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก5ใบว่าของขวัญที่คุณจะได้รับคืออะไร อุ๊ย น่าจะได้นั่นแหละนะ สิ่งที่คุณหวังเนี่ย นี่ไง กงล้อแห่งโชคชะตาก็มานะคะ Judgment นะคะ 7ถ้วย โอ้โห ดูสิ ดูหน้าคุณ เวลาได้รับของขวัญแล้วนะคะ เป็นอะไรที่แบบ ถ้าคุยกับใครอยู่ก็โยนถ้วยทิ้งหมดเลยนะคะ มีเขาคนเดียวให้เขาเป็นผีเสื้อนี่เลยนะ ก็คือประมาณว่าจะมีความสุขมากๆนะคะ ถึงไม่ได้มีใครก็แล้วแต่นะ ได้ราชินีดาบมาปิดนะคะ แล้วก็ The Fool ค่ะ โอเคค่ะ คนที่เลือกกองที่1นี้นะ ของขวัญที่คุณจะได้รับจากจักรวาลในวันคริสต์มาสหรือก่อนสิ้นปีนี้นะ สิ่งที่คุณหวังเนี่ย คุณรอคอยอยู่นะคะ คุณนะ ตอนนี้คุณเป็นตัวตนของคุณคือราชินีพระจันทร์เลยนะคะ The High Priestess เนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็คุณเป็นคนมีเซนส์นะ แล้วก็ เป็นคนที่ คุณน่ะอ่านใจคนอื่นอ่านได้ แต่ว่าใครที่จะมาอ่านใจคุณน่ะอาจจะดูยากสักหน่อยนะคะ ดูลึกลับนะ สำหรับคนที่มองคุณ แต่จริงๆนี่คือตัวตนของคุณนะคะ ถ้าได้ The High Priestess ขึ้นมาเนี่ยนะ แล้วก็ แม่หมอมองว่าคุณน่าจะรอความรัก ครั้งเก่าอยู่หรือเปล่านะคะ รอคนเก่าหรือว่าความรักของคนที่เป็นอยู่นะตอนนี้มันไม่ได้ชัดเจนนะ คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะสมหวังนะคะ จักรวาลเขาจะมอบให้คุณนะ มันมาถึงวันของคุณแล้วนะคะ คุณดูสิ เห็นไหม เอาไปเลยค่ะ มงของคุณนะคะ เนี่ย ดูสินะ abundant นะคะ เห็นไหม มันไพ่มันแบบว่า abundant นะคะ นะ abundant แล้วก็คือคุณเนี่ยมันมีความสุข คุณได้รับชัยชนะ สิ่งที่คุณรอคอย คุณจะได้นะคะ คุณจะได้ก็ แล้วก็เนี่ยนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะ อาจจะให้หมดเนี่ย ช่วงหน้าหนาวไปเนี่ยนะคะ เพราะมันต้องหมุนมาเนี่ย หมุนมาแล้วมันถึงจะเป็นสดใสนะ เห็นไหม หน้าหนาวหมดแล้วคุณก็จะได้อะไรแบบนี้นะ จัสมินมาแล้วนะคะ สิ่งที่รอคอยมาถึงวันสิ้นสุด คุณจะได้ยิ้มแบบเบิกบานแบบ คือถ้าคนของคุณที่คุณรอคอยอยู่เขามีตัวเลือกอื่นๆนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะค่ะนะ คุณจะเป็นหนึ่งเดียวที่แบบเขาจะหยุดที่คุณแล้ว หรือว่าจะมาให้ความชัดเจนนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเด็ดขาดค่ะนะ คุณเป็นราชินีถือดาบด้วยนะคะ เป็นราชินีดาบเนี่ยก็คือเป็นคนชัดเจน เป็นคนตรงนะคะ อาจจะแบบ ก็มีแบบว่า ปากแข็ง ไม่ใช่ปากแข็งค่ะ อาจจะมีแบบว่าถึงบางทีปากร้ายใจดีอะไรประมาณนี้เลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ คนรักเก่าจะมีการวนกลับเข้ามา การรอคอยของคุณที่คุณรอคอยอยู่ตอนนี้มันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ คุณจะได้รับชัยชนะค่ะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆกองที่1นะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับจากจักรวาลเนี่ย มีเรื่องเงินด้วยนะ เรื่องโชคชะตาของคุณมาหมด ก็คือเหมือนกับว่าดวงคุณน่ะกำลังดวงคุณเปิดแล้วนะคะ ไพ่กงล้อมาแล้วเนี่ย คือดวงชะตาเปิดนะคะ สิ่งที่หวังจะได้นะ Judgment มาต่อด้วยไง เหมือนกับว่าอะไรที่คุณรอคอยอ่ะ คุณกำลังจะได้แล้วนะ ถ้าไม่ใช่คริสต์มาสหรือสิ้นปีนะ ปีใหม่เนี่ย ช่วงเปลี่ยนปีเนี่ย ช่วงแบบ ปลายปีต้นปีแบบนี้นะคะ คุณลองดูนะ คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือว่าแล้วก็มีไพ่เตือนมานะ เหมือนกับว่าถ้าคุณใจร้อนนะคะ คือแบบ เราอย่าไปใจร้อนนะ ให้รอแบบใจเย็นแบบนี้เลยนะ ถ้าคุณรอแบบเนี้ย ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบว่าใจไปแล้วอะ แต่ว่าแบบยังทำอะไรไม่ได้ คืออย่าไปเพิ่งไปคิดถึงอะไรตรงนั้นนะ ให้ค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะ เห็นไหม ค่อยๆดูกันไปก่อนเนี่ย เป็นไพ่สองนะคะ ส่องดูเขาไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะ คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ ก็คือว่า สิ่งที่คุณหวัง คุณก็จะได้แบบนี้นะ ถ้าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่สำหรับบางคนนะคะ ถ้าคุณไม่ได้รอคนรักเก่าเนี่ย ถ้าคุณต้องการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนใหม่ๆที่เข้ามา คุณก็จะได้เช่นกัน จักรวาลเขาส่งมาให้คุณแล้วนะคะ คนที่เลือกกองที่1นะ คราวนี้มาดู Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกอยากจะแนะนำนะคะ This could be the one นะคะ แน่นอน โอ้โห อย่าบอกนะคุณหวังจะได้แต่งงานเลยเหรอคะ ถ้าสำหรับบางคนที่ คิดที่จะ ได้ความสัมพันธ์แบบแต่งงานอะแน่นอนค่ะนะ คนคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่นะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมานะ หรือคนที่คุณสานความสัมพันธ์ตอนเนี้ยใช่ค่ะนะ แล้วก็ wedding ค่ะ คุณมีแนวโน้มสูงมาก ถ้าคุณรู้จักกันมานานแล้ว คบหากันมานานแล้วนะคะ คุณมีแนวโน้มสูงว่าของขวัญของคุณคือการขอแต่งงานนะคะ Romantic feeling เนี่ยคือทุกสิ่งที่คุณสัมผัสได้เนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกเลยคุณมีเซนส์ สิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ไหม ใช่ไหม มันใช่นะคะ ความโรแมนติกทั้งหลายที่คุณกับเขาเนี่ยมีร่วมกันเนี่ยคือมันเป็นความจริงนะคะ มันเป็นแบบออกมาจากใจจริงๆนะคะ โอเค ขออีก2ใบค่ะ โรแมนต์ นะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการงานการเงินนะเขาหรือว่าถ้าคุณมีเนี่ยเขามาช่วย support คุณได้นะคะ เรื่องการเงินอะไรแบบนี้นะถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วถ้าเขาแต่งงานไปแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องเงินนะเขาดูแลคุณได้ค่ะ ไอ้เย่ <laughs> ชอบกระดิ่ง <laughs> โอเคค่ะ very soon นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ ของขวัญของคุณก็คือสิ่งที่คุณต้องการนะ นึกถึงเอาไว้เลยนะคะ แต่ว่าแนวโน้มแม่หมอมองว่า คนที่เลือกกองที่1เนี่ย คุณอาจจะต้องการความรักที่ดีนะคะ ต้องการความรักที่อยู่กันไปยืดยาวแบบนี้ก็ได้นะ อาจไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นความรักครั้งเก่าหรือคนเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือถ้าคุณหวังว่าคุณต้องการความรักดีๆ แล้วก็อยู่กันไปนานๆ โดยที่แบบไม่ต้องเปลี่ยนอีกแล้ว ไม่ต้องแบบทำให้ทุกข์ใจ คุณจะได้ค่ะนะ จักรวาลเขาแบบเห็น ความแบบ อดทน ความเก่ง ความที่เป็นคุณแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็เตรียมรับความโชคดีไว้นะคะ แล้วก็คิดด้านบวกไปเลยนะ คิดว่าเราจะต้องได้นะคะ แล้วมันเป็นกฎแรงดึงดูดด้วยนะคะ มันเป็นกฎแรงดึงดูด เราก็จะได้ในสิ่งที่เรา หวังนะคะ เราหวังอะไรก็ขอให้ได้ดังปรารถนาเช่นนั้นนะคะ อบันดาลแน่นอนนะคะ คุณจะได้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะ คิดบวกแล้วก็สมหวังดังใจนะคะ ก็วันนี้นะคะ จบไปแล้วนะ สำหรับคำตอบนะคะ ที่จักรวาลฝากมาบอกให้คุณนะคะ ก็แม่หมอไปที่กองที่2เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเก็บไพ่ก่อนนะคะ เราก็เล่นกันไปแบบสดๆนี่เลยนะคะ ไม่ได้มีการที่ <laughs> stop อะไรเลยนะ มาดูอีกกองหนึ่งนะคะ Big Happy Chance นะคะ ก็คือว่าของขวัญอะไรคะที่จักรวาลจะส่งให้คุณนะคะ ก็ มาค่ะ นะ มาดูกันคำตอบกันเลย 10 ใบนะคะ ของขวัญอะไรที่คุณจะได้นะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่2 10 ใบค่ะ สรุปเลยนะ เปิดแล้วก็สรุปออกมาเลย 2ไม้เท้าแบบเนี้ยเลย คุณรออยู่นะ สิ่งที่คุณรออยู่ค่ะ เห็นไหมโบกมือรอเลยนะ เหมือนรอคน เหมือนรอใครสักคนหนึ่งให้กลับบ้าน 1ถ้วยนะคะ The Star ค่ะ รออย่างมีความหวัง นะ อุ๊ย ดูสิ เขาจะมาเห็นไหม คุณรอแล้วเขาก็จะมาจริงๆนะ ดูสิว่าคุณหวังอะไร ดูซิว่าจักรวาลจะให้อะไร เป็นของขวัญนะคะ The Fool นะคะ The Green Man โอ้ นี่นะคะ แม่หมอไม่ได้ทำไพ่นะ ก็ลืมเอามาไว้หน้ากล้อง โอเคค่ะ เมื่อกี้กองที่1ก็ได้ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ แล้วก็คนที่เลือกกองที่2คุณก็ได้ไพ่แก ลิ้นพันกันแล้วนะคะ คุณก็ได้ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเหมือนกันนะคะ ไพ่ใบนี้มานะ สิ่งที่ไม่ดีมันกำลังจะหมุนไปแล้วนะ ต่อจากวันนี้ไปเลยนะคะ คุณจะเจอสิ่งที่ดีนะ สิ่งที่ไม่ดีมันกำลังปัญหาต่างๆ อุปสรรคทุกอย่างความโศกเศร้าหมองใจที่คุณเป็นอยู่แบบเนี้ย ถ้าเพื่อนๆที่เลือกกองที่2ถ้าคุณเป็นแบบนี้เลยนะ ณ ตอนเนี้ย ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบ เวลาที่อยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ รู้สึกโศกเศร้าเสียใจนะ แอบร้องไห้หรือเปล่านะคะ บางคืนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็คือว่าแน่เห็นไหมว่า มีแสงส่องออกมาส่องเข้ามานะคุณ แต่คุณไม่เห็นนะ โดยบังเอิญนะคะ แสงจากดวงจันทร์นะ ส่องเข้ามาในหน้าต่างของคุณ แล้วก็ มีโควิด <laughs> ไม่ใช่นะคะ มี ตัวอะไรเนี่ย ค้างคาวนะคะ ค้างคาว เห็นไหม เขาบินมานะคะ เขามีปีกเนาะ ก็ถือซะว่า แหมดูแม่หมอพูดไปโควิดนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ค้างคาวเนาะ โอเค เขามากับแสงแบบนี้นะ ก็คือเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดานางฟ้านะ เขามา เขาดูคุณอยู่นะคะ เวลาคุณร้องไห้หรือเสียใจผิดหวังเนี่ย เขารู้ว่าคุณน่ะเจ็บปวดนะคะ เขารู้ว่าคุณอึดอัดใจลำบากใจมืดแปดด้านทำอะไรไม่ถูกนะ หาทางออกไม่เจอนะคะ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะ มันถึงเวลาของคุณแล้ว จักรวาลเขาดูคุณอยู่นะคะ เขาก็คอยเป็นห่วงอยู่ แต่ว่ามันเป็นโชคชะตาของเรานะเนี่ย ไพ่กงล้อเกิดขึ้น มันเป็นโชคชะตาที่เราจะต้องเจอนะ ช่วงหนึ่งนะคะ ให้อดทนผ่านไปนะ ให้อดทนแล้วมันจะผ่านไปนะคะ สิ่งที่ ทำได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนี่นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ Big Happy Chance นะคะ จากนี้ไปนะ สิ่งที่คุณรอคอยมันกำลังจะมาแล้ว เนี่ยเห็นไหม หนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลย The Star นะคะ อยู่แบบมีความหวังไปเลยค่ะ นะ สิ่งที่คุณหวังคุณจะได้เนี่ยเป็นไพ่รอหมดเลยนะ เห็นไหม สองไม้เท้านะคะ กำลังจะได้แล้วเนี่ยนะ สิ่งที่คุณรออยู่อะลงมาจากฟ้าแล้ว เห็นไหม ถ้วยลอยอยู่เนี่ย จักรวาลกำลังจะมอบให้คุณแล้วนะคะ เป็นแบบเป็นน้ำใจอะค่ะ น้ำใจจากสวรรค์เลยแบบนี้นะคะ น้ำใจจากเทวดา The Star ก็ขึ้นมานะคะ แล้วก็คือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะ แม่หมอมองว่าคุณรออย่างเดียวเลยนะ หน้าไพ่เนี่ย ไม่ต้องห่วงนะคะ Big Happy Chance ไม่ว่าคุณคนที่เลือกกองที่2 คุณจะรอคนรักนะคะ คนที่แบบรอมาเนิ่นนานและไม่ว่าจะแบบติดต่อมาหรือเจอกันหรือรอกลับบ้านอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้นะเนี่ยคุณจะได้ แล้วก็คือว่าเพราะสิ่งที่คุณทำอย่างที่บอกเลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเห็นนะคะเขารับรู้ถึงความเจ็บปวดถึงความแบบทรมานของคุณอะไรแบบนี้นะเห็นไหมว่าจะมาแบบเซอร์ไพรส์มาแบบว่าไม่ทันตั้งตัวคุณทำอะไรนู่นนี่นั่นอยู่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยก็มาเนี่ยเห็นไหมมาหน้าประตูนะคะ แล้วก็คือว่าถ้าสำหรับบางคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะรอที่จะ กู้เงินนะคือคุณจะผ่านนะคุณจะได้นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มาปิดมาเป็นแบบบทสรุปให้แม่หมอเนี่ยนะคนที่ หาทางออกไม่เจอนะคะคนที่เลือกกองที่2นี่หลากหลายนะคนที่เลือกกองที่1เขาแบบ เน้นมาเลยนะคะความรักนะคะคนที่เลือกกองที่2นะถ้าคนที่รอคนรักก็จะกลับมานะ Big Happy Chance นะคะนะคุณจะได้โอกาสจักรวาลเขาจะให้คุณนะเขาเห็นแล้วนะคะว่า คุณพยายามมามากมายแค่ไหนแล้วนะก่อนหน้านี้นะคะกงล้อแห่งโชคชะตาหมุนมาแล้วนะเป็นจังหวะของคุณแล้วค่ะรออีกสักหน่อยนะคริสต์มาสสิ้นปีเนี้ยนะสิ้นปีปีใหม่อะไรประมาณนี้นะคะรอแบบ มีความหวังนะคะไม่ต้องรอแบบท้อท้อท้อถอยทดท้ออะไรแบบนั้นนะคะคือให้รอแบบ The Star เนี่ย The Star เป็นความหวังนะ แล้วก็คือเราก็จะได้นะคะส่วนบางคนนะคะที่ รอ โอเคขอพูดเรื่องความรักก่อนละกันบางคนรอคนรักเก่านะให้กลับบ้านรอ สามีก็ได้นะ คือแบบอะไรก็แล้วแต่น่ะเขาจะมานะคะจักรวาลจะส่งเขาคืนมาให้คุณนะคะแล้วก็สำหรับบางคนที่ทำเรื่องกู้ธนาคารไว้รอเงินน่ะผ่านนะคุณรอก่อนนะคะก็คือเหมือนกับว่า ก็จะผ่านเช่นกันนะคะส่วนบางคนนะคะเข้ามาดูกองที่2เนี่ยคุณหวังเรื่องงานของคุณที่จะเป็นไปได้เนี่ยมันจะดีไหมดีค่ะอาจจะขยับขยายมาอีกขั้นหนึ่งนะคะหรือบางทีนะให้คุณคิดบวกไปเลยมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ Big Happy Change มันเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แบบสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้สิ่งที่เราไม่คิดว่าเขาจะกลับมาเนี่ยนะให้คุณคิดบวกตรงเป้าหมายของคุณไปเลยว่าคุณต้องการอะไรนะเดี๋ยวเขาจะหมุนมาให้คุณนะคะสิ่งที่อึดอัดใจนะมันกำลังจะได้เปิด เรากำลังจะได้เปิดตาเปิดหูเปิดตาแล้วนะคะเพราะหน้าไพ่ใบนี้นะถูกปิดหูถูกปิดตาถูกมัดมันอึดอัดมันทำอะไรไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้เลย The Fool ขึ้นมานะคะจะมีการเริ่มต้นใหม่เหมือนนับศูนย์ใหม่นะคะ The Fool เป็นไพ่หมายเลขศูนย์ไม่ใช่นับหนึ่งนับศูนย์ใหม่เลยค่ะเหมือนแบบนี้เลยสิ้นปีปีหน้าเริ่มต้นกันใหม่นะเริ่มต้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณไม่คาดฝันมาก่อนมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้ว มันกำลังจะหมุนมาหาเพื่อนๆที่เลือกกองที่2แล้วค่ะ นะคะ รับเสียงกระดิ่งไปเลยนะคะ เสียงแห่งความโชคดีนะคะ ก็มาดู Romance Angel ดีกว่าว่า Romance Angel นะคะ มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆบ้างนะ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆบ้าง เดี๋ยวขอสับไพ่ ก่อนนะคะ Romance Angel ขอ 5 ใบนะคะ บอกเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 2 ให้หน่อยค่ะ อุ๊บขอโทษค่ะ Keep an open mind นะคะ ถ้าคุณ ที่เลือกกองที่ 2 นี้นะคะ ถามถึงเรื่องคนรักนะ ถ้าเอาเป็นเรื่องคนรักก่อนนะคะ คนที่คุณเจออยู่มันอาจจะไม่ใช่สเปคของคุณ หรือคนที่กำลังจะเข้ามา หรือคนที่เป็นประเด็นอะไรกันก็แล้วแต่เนี่ย อาจจะไม่ใช่สเปคของคุณ อาจจะไม่ใช่คนที่คุณชอบ แต่ไพ่อยากให้คุณลองเปิดใจดูนะคะ คนคนนี้แหละนะอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ Love yourself first นะคะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ หันกลับมาดูแลรักษาเยียวยาเนี่ยอย่าง The Star ก็เป็นการเยียวยาเช่นกัน อาจจะต้องเยียวยาตัวเองนะ คือยืนขึ้นมาให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าตัวเราเท่านั้นที่ สามารถ จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายๆอย่างหรือทุกอย่างเลยก็ได้นะคะ ไม่มีใครมาเปลี่ยนเราและเราก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนใคร มีแค่ตัวเราเท่านั้นนะคะ ที่สามารถพาตัวเองเนี่ยให้ลุกขึ้นยืนหรือลุกขึ้นได้ทุกวันนะคะ ก็คือมีแค่ตัวเรานะ รักตัวเองก่อนนะคะ ถ้า กับคนรักนะคะ ก็คือถ้าเขาฝากมาบอกก็คืออาจจะเนี่ยแหละค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีนะ ไม่ต้องห่วงเขา เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาแล้วนะคะ คราวนี้มาดูอีก3ใบค่ะ โอเคนะ คนที่คุณถามถึงเนี่ย ถ้าคุณมีปัญหากันมากมายเนี่ย ที่มันเป็นเรื่องอึดอัดใจอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่ามันเป็น past life อะค่ะ เป็นคู่รักตั้งแต่ชาติปางก่อนหลายชาติมาแล้ว เนี่ยนะ คือคุณน่าจะทำเวรทำกรรมเนี่ยร่วมกันมาหลายชาตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเจอกันมันไม่มีทางที่จะราบรื่นนะ มันต้องเจออุปสรรคก่อน แต่อย่าลืมนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วนะ มันกำลังจะหมุนไปแล้ว มันเป็นโชคของคุณแล้วค่ะนะ ไอสิ่งต่างๆมันกำลังจะหมุนไปแล้ว คุณกับเขาเนี่ยใจตรงกันแหละนะ ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะนะ ผูกพันกันตั้งแต่หลายชาติมาแล้วนะ อดีตชาติอะไรแบบนี้นะ codependency เห็นไหม ต่างคนต่างโหยหาซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ใช่แค่คุณนะ ถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนี้นะ เขาก็เป็นค่ะ Let your friend help you นะคะ โอเค ไพ่ใบนี้นะ ถ้าสมมติว่าคุณและเขานะ มีเพื่อนคนเดียวกัน หรือว่า ใครก็ได้ที่เป็นเพื่อนนะคะ ลองให้เพื่อนช่วยนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเขาอยู่ไกลติดต่อไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ลองหาตัวช่วยนะคะ อาจจะถามไทยหรือนี่แหละ สิ่งที่คุณอยากรู้ก็ถามแม่หมอนี่แหละนะ ถามได้เลยนะคะ ก็คืออาจจะมีการ นี่เล่น Pick a Card ก็ได้ หรือถ้าสำหรับบางคนอยากรู้ลึกซึ้งก็ ดูดวงส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นการที่เข้ามาเล่นแบบนี้ก็ได้นะ ให้เราแบบสบายใจนะคะ คือเนี่ย let your friend help you นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 2 นี้นะคะ ถ้าคุณต้องการความสัมพันธ์นี้นะ ก็คืออาจจำเป็นที่จะต้องหาคนบุคคลที่ 3 ช่วยคุณด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะ อย่าลืมรักตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะ เขาก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละค่ะนะ เป็น past life relationship คุณเจ็บเขาก็เจ็บนะ มีความสุขเขาก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเรามีความสุขดีกว่านะคะ เขาจะได้มีความสุขด้วยนะ มันเป็น past life มันก็เป็นอย่างที่บอกเป็นคู่รักตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ก็เหมือนมีอะไรที่มันก็เหมือน soulmate เนี่ยแหละค่ะนะ เหมือน soulmate เหมือนเนื้อคู่นะคะ คือว่า ครึ่งหนึ่งของเราครึ่งหนึ่งของเขาแบบนี้นะ คือมันผูกพันกันตั้ง มันผูกพันลึกซึ้ง ผูกพันแบบจิตวิญญาณอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ สิ่งที่คุณหวังนะ หมุนมาแล้วค่ะ ไอสิ่งที่ไม่ดีหมุนไปนะคะ เมื่อไหร่จะพูดชัดนะคะ โอ้ย นะ สิ่งที่ไม่ดีกำลังจะหมุนไปนะคะ สิ่งที่ดีๆเนี่ยนะคะคำนี้ค่ะ สิ่งที่ดีๆ Big Happy Chance เนี่ยนะคะกำลังจะหมุนมาหาเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็ อดทนรออีกสักหน่อยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังดั่งใจทุกประการเลยนะคะ ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ